พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมฮิบรูบทที่ 10 ข้อที่ 24 ถึง 25 บันทึกว่า และขอให้เราพิจารณาดูว่าจะทำอย่างไรจึงจะปลุกใจซึ่งกันและกัน ให้มีความรักและทำความดี อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น แต่จงพูดหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว ข้อคิดจากพระวจนะ เราควรทำและมีท่าทีอย่างไรในคริสตจักร 1. พิจารณาตนเองให้มากกว่าการพิพากษาผู้อื่น 2. ปลุกใจกันให้ตื่น ให้ร้อนรนกระตือรือร้น ไม่ใช่พากันหลับไหลในฝ่ายจิตวิญญาณ หรือเฉื่อยชา 3. สร้างบรรยากาศแห่งความรัก ไม่ใช่เสริมสร้างบรรยากาศแห่งความเกลียดชัง 4. พากันทำดี ชวนกันทำดี ไม่ทำร้าย ไม่ทำชั่ว 5. ไม่ขาดการนมัสการในวันอาทิตย์ 6. พูดหนุนใจกันและกันให้มากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ